ในสมัยเอโดะ อันเป็นสมัยหนึ่งที่รุ่งเรืองในประวัติศาสตร์ บ้านเมืองสวยงามผู้คนอยู่กันอย่างสงบสุข แต่แล้ววันหนึ่งเงาร้ายก็ได้ปรากฏขึ้นมาแก่เมืองนี้เพื่อแก่งแย่งชิงอำนาจของโชกุน และบัดนี้จะขอแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับยอดนินจาซึ่งมาพิทักษ์สันติสุขแก่ชาวเมืองเอโดะนะครับ เขาพวกนี้ คือยอดนินจา สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รัก ตอนปฏิบัติการยังกินนินจา และนี่ก็คือบ้านเมืองในสมัยเอโดะ
เอาเล่เข้ามาเล่เข้ามา
อะเล่ออกไปเล่ออกไป
ของดีราคาถูก
เล่เข้ามา
เล่มาทางนี้ทางนี้ร้านนี้ถูกกว่าร้านโน้นครับ
เล่เข้ามา
ชาวเอโดอยู่กันอย่างมีความสุขยังกับเมืองสวรรค์มิมีผิดเลยทีเดียวนะครับ ร้านอาหาร
ผมหิวจังครับ ขอพิซซ่าหนึ่งอันครับ อ่าเชิญค่ะ เชิญเลยนะคะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
มาแล้วครับที่สั่งแล้วครับอาหารครับมีโทรศัพท์รับด้วยครับเร็วหน่อย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ร้านพิซซ่าแคทค่ะ อ๋อ พิซซ่าหนึ่งกล่องเลยคะ จะไปส่งภายในสิบนาทีนี้แหละค่ะ นะคะ ยาทาโร่จ้ะ
อะไรจ้าฟูมิ
อ่ะ ส่งพิซซ่าให้ลูกค้าด้วยนะจ๊ะ ไปส่งบ้านมิกิจังน่ะ พิซซ่าปลาหมึกจ้ะ
อะไรกันเนี่ยไปส่งบ้านไม่กี่จานแล้วโอ้ยโยโยโย
เราได้ไปส่งพิซซ่าบ้านพี่กิจังอีกแล้วดีใจจังเลยไปก่อนแล้วนะ
นี่โทรให้ตายสิ
เยอะ
หมั่นไส้นักใช่ว่าในโลกนี้จะมีผู้หญิงคนเดียวได้ยังไงกันเนี่ยแหม
ทำอะไรน่าเกลียดจริงๆเลย นี่ภูมิจังนะทั้งที่ตรงนี้มีผู้หญิงสวยอยู่ตั้งสองคนนะ
ฮะ
ขอพิซซ่ากุ้งทีนะครับใส่กุ้งเยอะๆครับ
ยุ่งซะจริงเจียนี่ เข้าใจไหมยังไม่ต้องไปเจอเวลาสั่งพิซซ่านะ
ไม่ขอโทษครับจ้า
<laughs> เนี่ยชาวเมืองอยู่กันอย่างสงบสุขร่มเย็นดีนะผมไม่มีใครคิดเลยว่าเรากำลังจะมาทำให้เมืองนี้ตกอยู่ในมือของเราแต่เพียงผู้เดียว อ่าหยุดนะหยุดนะเอาพิซซ่าที่จะส่งบ้านมิจิจังไหมฉันดี
ให้นายพักเถอะนะเราไปเองดีกว่านะอย่ามายุ่งนะ
เอ้ยคอยดูคอยดู
เฮ้ยอย่านะอย่าอย่าอย่า
แน่จริงตามมาสิตามมาเลย
หยุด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 นะหยุดนะ
ชวับชวับชับ อุ้ยตายพิซซ่าหายไปแล้วเหรอเนี่ย
อยู่กับเรานี่
เอาคืนมาดินะเอาคืนมาดินะเอาคืนมา
แน่จริงตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลยแวบแวบแน่จริงตามเข้ามาสิตามเข้ามาเลยเอออ้าวอ้าวอ้าวจะให้
อยู่บนนี้อยู่บนนี้แวบแวบแวบ
ผมเองครับนี่นะ
อ่ะนี่ เอะอะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าละอย่าแล้ว <laughs> อย่า
อยู่กับผมเรียบร้อยแล้วครับ
อย่างนี้เล่นขี้โกงนี่นะอย่าตะรอเฮ้ยบ้าจริงๆเลย ก็โกงกันจะชัดเลยแบบนี้
บริการรวดเร็วครับ
เอ้ยขอบคุณมากนะคะเร็วจังเลย
ถ้าว่าคุณมิกิสั่งแล้วก็ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ที่ไหนยินดีเลยนะครับนี่ครับรับไปเลยครับ
เออขอบคุณค่ะ
จุ๋ยจุ๋ย
อุ้ย
ครับ
ครับเจ้าหญิงครับขอโทษที่ทำให้รอนะครับ แล้วก็นี่เป็นกุหลาบจากผมนะครับเพื่อคุณเท่านั้นผมทำได้ทุกอย่างเลยละครับ
เอ้ ยขอบคุณมากนะคะ
นี่ครับเป็นพิซซ่าที่ผมทำเพื่อคุณโดยเฉพาะสูตรของผมเองเลยนะครับเชิญเลยครับนี่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ผมมีพิซซ่าอยู่แค่สองอันเมื่อคุณทานได้ผมก็มีความสุขมากถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นแล้วก็ผมไม่มีทางให้หรอกครับคุณครับเฮ้ยผมให้คุณคนเดียวครับ
เราต้องหาทางขึ้นไปได้เฮ้ย
อ่ะอ่ะยูตโร่อยู่นี่เองเหรอไม่แกมันตัวเตี้ยฉันต้องมองไม่เห็นนะขอโทษทีนะ
มาจะเรแกนักแกเจ้าตัวการ
แก
อุ้ย
แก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 ล้งปลอมตัวเป็นตัวฉันอย่างนั้นเหรอฮะ
ฉันรู้หรอกนะยาตาโร่แต่ไม่ว่าฉันจะทำอะไรนะเธอยกโทษให้ฉันทางนั้นแหละนะฉันจะจำไว้ตลอดไปเลยล่ะนะนี่ <laughs> เราไปกันเถอะไปนะไปเถอะไปเถอะ อือ
หน่อย เจ้าตัวแสบบาจาเร
ไหนแกบอกกับฉันว่าแกไม่ชอบผู้หญิงไงแกบอกว่าผู้หญิงนะจอมยุ่งคุยกับผู้หญิงแล้วจะอิ่มท้องก็เปล่าแกว่างั้นใช่เปล่าฮะ
แกนะโกหกพูดมากปากมากจริงๆเลยนะ
เมื่อไม่นานมานี้ อย่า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 ปฏิเสธเมื่อไม่นานมานี้แกก็พูดแบบนี้แล้วล่ะฉันจำได้
หน่อย แกเอาอะไรมาพูดนะหนวกหูจะทนไม่ไหวแล้วจะบอกให้
หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดนะหยุด
ด้วยความตกใจทำให้มิกิจังเผลอยิงปืนออกไปนะครับท่านผู้ชม <laughs> เจ้าพวกโง่เง่าเอ้ยต่อไปนี้ความสงบสุขของพวกแกจะเปลี่ยนไปเป็นความหายนะแล้ว <laughs> โอ้ยอะไรนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้ย
เอ๊ะ
ทำไมมันมืดไปหมด
เกิดอะไรขึ้นทำไมมันมืดมิดไปหมดหมายความว่าไงเนี่ยฮะ
ท้องฟ้ามืดมิด นั่นสิ เออนั่นน่ะสิทำไมมืดอย่างเงี้ย
เออ
นั่นน่ะสิ
นั่นนะเด้ แปลกนะเนี่ย
แปลกนะอยู่ดีๆก็เป็นอย่างเงี้ย
ก็แปลกอะเด้พูดอยู่ได้
อ้ายเอ้ยนั่นอะไร
อะไร ไหนยังไง
ฮะ อุ้ย ตาแดงเป็นแสงเพลิงฮะ
ขอพรเลยได้ไหมเอ๊ะเอ๊ะอะไรกันเนี่ยฮะ
เฮ้ยมา มัน ก็มันมันมันอะไร มันเลื้อยโชว์ มาจากนครสวรรค์หรือเปล่า
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ไหวแล้ว ไม่ ไม่นะอยู่ไม่ได้แล้วโอ้ย
อ๋อเฮ้ย
ไป
แบบนี้
หนีดีกว่า
แล้วไปหนี
โอ้เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าป่าเจ้าเขาอาละวาดแล้วโอ้ย
อุ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ้ย
ยาตาโร่ มาเจเรเป็นอะไรไปหรือเปล่าคะ
โอ้นี่ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย
อายาตาโร่ยังอยู่เหรอน่าจะตายไปแล้วนะแกนะ
อะไรไอ้เงาดำๆเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้เนี่ย
น่ากลัวจังเลยค่ะ
ในวัง
ก็รู้หรือเปล่าที่เกิดจากมังกรสูงยิ่งกว่าตึกสิบชั้นโผล่ออกมาจนชาวบ้านอกสั่นขวัญหายไปหมดเนี่ยมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรแกรู้หรือเปล่าฮะว่าไงรู้ไหมว่าเกิดจากอะไรฮะ
ขออภัยครับผมขุนนางโคโนคงจะเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาท่านออกมาสำแดงฤทธิ์เดชแต่จะออกมาอีกเมื่อไหร่ไม่มีใครทราบครับผม
มันเกิดเรื่องแบบนี้มาอีกแล้วก่อนนะว่าอันตรายต่อบ้านเมืองมากเราต้องคิดหาทางป้องกันนะครับกับผมไม่งั้นมันอันตรายมากเฮ้ยพวกแกคิดทำอะไรก็ทำอะไรนะว่าแต่ว่าพวกแกมีความคิดอะไรดีๆบ้างหรือเปล่าล่ะฮะ ไม่ทรา
ไม่ทราบครับผม
บครับ อะไรนะ ไม่มีใครรู้จะทำอะไรอย่างนั้นเหรอจงช่วยกันคิดทุกๆคนสิคิดหน่อยใช้สมองหน่อยเถอะ
รอประเดี๋ยวครับผม ให้เป็นหน้าที่ของกระผมนะครับท่านขุนนางโคโน
อ่ะอ่ะรับภาษาจับกรหรือไงเนี่ยฮะ
อ่ารักษาสาจะป่ามังกรอย่างนั้นเลย คือกระผมคิดว่าจะแก้ปัญหาด้วยให้เจ้าเหมียวนินจาช่วยนะครับดูตามนี่สิครับรับรองได้ผลแน่นอนเลย
หมาพูดด้วยเสียงมั่นใจคงจะแก้ปัญหาได้
คือพวกเขาเหล่านั้นเป็นคนปราบครับ
ในที่สุดคุณนางวาโกก็แสดงตนมีพวกหนุ่มๆอยู่ด้วยไม่ทราบว่าเป็นโฮโมหรือเปล่านะแบบเนี้ยนะ
บ้าหรือเปล่าจะบ้าแล้วครับผมไม่ใช่โฮโมนะครับแต่ผู้ที่จะมาปราบมังกรครั้งนี้คือผู้กล้าหาญเป็นผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์คนเหล่านี้จะมาช่วยปราบมังกรร้าย ร้ายกาจมากคนพวกนี้มีฝีมือ
โอ้ขนาดนั้น
โอ้ โห
ตกลงตกลงคราวนี้เห็นจะต้องให้คุณนางวาโก้เป็นผู้รับผิดชอบเสียแล้วล่ะ
เรารู้สึกขอบใจมาก
คุณนางวาโก้จ้ะ
ชื่อมันชุดชั้นในนะ
ไม่ทราบว่ามีอะไรครับองค์หญิง
ขอให้โชคดีนะ
โอ้
เฮ้ยไก่
จะทำไฉนเหตุใดดีเรื่องนี้ต้องให้ยังกินเจ้าเหมียวนินจาช่วยซะแล้วล่ะ
เฮ้ยคุณนางวาโกจะให้เจ้าเหมียวนินจาออกมาช่วยปราบมังกรนะ
ห้อยวางใจกับผมเถอะครับแม่คุณอาวาโกจะให้ผมยังกินเจ้าเหมียวนินจามาช่วยก็ตามที่อย่ากลุ้มอกกลุ้มใจอะไรเป็นเลยนะครับรับรองสบาย
ไม่มีใครสามารถทำลายอำนาจของพวกเราได้
เราจะใช้ความมืดพิชิตอำนาจของเจ้ายังกินเหมียวนินจานะครับ
มันเป็นความคิดที่ดีจะต้องทำให้มันมองไม่เห็นอะไรเลยและถ้าเราฆ่ามันได้มันจะทำให้แผ่นดินนี้สูงขึ้นอีกหลายวาเลยทีเดียวเชียวนะจะบอกให้
และเมื่อถึงเวลานั้นพวกเราก็จะพร้อมใจกันที่จะยกให้ท่านขุนนางโคโนะเป็นโชกุนเลยล่ะครับ
เฮ้ยอะไรกันขนาดนั้นเชียวแกในช่างพูดนะพูดดีนะปากดี
เปล่าเลยครับท่านขุนนางโคโนะเหมาะสมที่สุดเลยทีเดียวเจียวครับ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพูดให้ปลื้มนะ เออ
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาจากเบื้องบนสวรรค์ซะด้วยอ่ะ อีกแล้วหัวเราะอีกแล้ว
อยู่เมืองนี้ไม่เคยเหงาตื่นเต้นตลอดปี
สวัสดีค่ะพิซซ่าแคทค่ะ อ่าฮะ ค่ะทราบได้แล้วค่ะ มีคำสั่งจากกรรมการนะสั่งยังกินเจ้าเหมียวนินจาแบบไปรษณีย์ด่วนจี
ฮะ
ฮะ
ฮะ อะไรนะ
ส่งแบบด่วนจีเลยนะคะ
เอาอีกแล้วแบบนี้ก็ต้องจะตะโรอีกละสิ ยังกินเจ้าเหมียวนินจาช่วยด้วยเถอะนะ ยังกินเจ้าเหมียวนินจาออกปฏิบัติงาน
คือเดี๋ยวเอาแล้วนะ ตั้งเข็มทิศเอาไว้ที่จุดนี้เลยนะกำลังดีแล้วล่ะ สวัสดีนะคะทุกทุกท่าน ขอขอบพระคุณที่อุดหนุน อีกสักครู่หนึ่งเราจะส่งพิซซ่าที่แสนอร่อยแบบไปรษณีย์ด่วนจีอดใจรอหน่อยนะคะ เอาแล้วนะคะ ขอรับไปดีนะคะ ปล่อยไปแล้วนะคะ
แม่ครับเห็นไหมคนส่งพิซซ่าบินได้อีกแล้วครับ
โอ้ยจริงแล้วล่ะจ้าเป็นคนส่งพิซซ่าคงลำบากมากนะลูก
<laughs> ไอ้พระพินาศไปเลย อะไรอะไรใคร ก็คนที่จะมาฆ่าแกนะสิถามทำไมแน่จริงก็ออกมาแน่แน่นอนแน่นอนพวกพวกเฮ้ยฉันว่าแกต้องเป็นสุนัขแน่
ไม่ใช่ครับแมวครับ
รีบเผยโฉมหน้ามาสโดเร็ว
มาแล้วครับมาพร้อมร่มแสงเลเซอร์ครับถ่ายรูปผมได้เลยครับหน้าตาแบบนี้มันหล่อดีกันนะคุณ
และตามด้วยแม่เหมียวเสน่ห์นางกวักผู้ใช้มือเป็นสื่อส่งความรักนะคะ
พวกเราเป็นผู้พิทักษ์สันติสุขของประชาชนในนามของ ยัง
ยังกินเจ้าเหมียวยอด
กินเจ้าเหมียวยอดนินจา
นินจาน้อยที่แท้ก็พวกแกเจ้าเหมียวยอดนินจาเหรอแกจะได้เห็นดีกับฉันแน่ๆเลยเอาละ
นินจา
เจ้ามังกือไอ้มังกรออกมาจัดการกับมัน
มาอีกแล้วเหรอ มาบ่อยนะตัวเนี้ย
จงฆ่ามาซะเดี๋ยวนี้ ฮะ เฮ้ย เห็นทีจะต้องใช้แสงเข้าช่วยแล้วใครดูให้ดีนะ
โอเค ยังยังกินนินจาร่มแสงเลเซอร์ปฏิบัติการ
โอ้ยอะไรกันเนี่ยมันอยู่ไหนอะ ไม่ เอออย่างนั้นตอนนี้มองอะไรไม่เห็นละมืดไปหมดฮะมันแอบที่ไหนก็ได้นะฮะมันก็ยังงงๆอยู่เนี่ยนะฮะเอาละ
อะไรกันอย่างนี้ต้องใช้หัวใจรักของฉัน
โอ้
โอ้ย
ยเจ็บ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 โอ้ย
เจ็บปวดรวดร้าว ตาลาย
ตาลายตายลาหมดแล้วโอ้ย
โอ้ยหมดขยะเลยจัดการฆ่ามันซะเลย
แม่ นี่นะโชเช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 ะ
อืมจ้า
นี่นี่นะ
ยังกินนินจาแม่เหมียวนางกวักปฏิบัติการ เข้ามาสิคะเข้ามาสิคะเข้ามาสิคะ
เงอะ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 
มาแล้วเกย
เข้ามาสิคะ
เงอะ
นางกวัก
เงอะ
เข้ามา นี่แน่
อุ้ยตัวกวนจ้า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 
เงอะ เจ็บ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 ยังกินนินจาร่มแดงแรงฤทธิ์ปฏิบัติงาน
อ๋ออะไรนี่ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องจริงๆ
และตามสมทบอีกครั้งหนึ่งไม่มีคำว่าให้อภัยอย่างเด็ดขาด โอ้ย ยังกินนินจารู้แต่มีพรสวรรค์ในตัวทั้งนั้นเลยแล้วใครจะมาสู้ไหว
ขออภัยสักครู่นะครับขออธิบายนะครับแม้ว่าจะมังกรจะถูกฆ่าตายไปแล้วก็ตามนะครับแต่ก็ขาหน้าและขาหลังของมันก็ซึ่งทำด้วยเหล็กพิเศษนะครับสามารถเคลื่อนไหวได้นะครับ เอาละขาหน้าขาหลังปฏิบัติการ เอ๋เจ้าพวกนี้มันใช้วิธีการสมัยใหม่เอาเหล็กมาใช้เป็นขามังกรแทนที่จะใช้ในการก่อสร้างยกโทษทำไม่ได้ต้องจัดการ เอาละครับขอเพิ่มเติมคำอธิบายครับรังสีเลเซอร์พลังในตัวยาตาโร่จะทำปฏิกิริยากับดาบนินจาครับอาวุธประจำตัวก็จะกลายเป็นดาบกายสิทธิ์มีอำนาจทำลายสูงใช้ในยามวิกฤตนั่นคือดาบพิฆาตยังกินนินจา ปฏิบัติการดาบพิฆาตยังกินนินจา ว้าย ถ้าไม่การพ่ายแพ้อะไรอย่างนี้กราบก่อนละ พวกเรารวมตัวกันเพื่อสันติสุขของเอโด
โอ้ยเจ็บใจเจ็บใจนักพังพินาศหมดเลยหมดเลยเจ็บใจเจ็บใจเจ็บใจจริงๆเจ็บใจเจ็บใจอุ้ยเจ็บปากด้วย
หา ย ท่านขุนนางจงเชื่อในตัวของกระผมเถอะครับ
อุ้ยมันเจ็บกระดองใจยาย
ค่อยมีสติขึ้นหรือยังครับท่านขุนนางโคโน่
<laughs>
เออคือว่าขอให้มีสุขภาพจิตสมบูรณ์
นะครับว่าฉันบ้า
คือว่าอย่างนี้นะครับ ยังกินเจ้าเหมียวยอดนินจายังคงช่วยปกป้องสันติสุขให้แก่ชาวเมืองเอโดยังไม่มีคำว่าท้อแท้และเบื่อหน่ายก็ขอให้โชคดียังกินเจ้าเหมียวยอดนินจา สู้เขาต่อไปเจ้าเหมียว ว้าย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 เผลอไปหน่อย
สมหน้า
ในสมัยเอโดอันเป็นสมัยหนึ่งที่รุ่งเรืองในประวัติศาสตร์ เมืองสวยงามผู้คนอยู่กันอย่างเป็นสุข แต่ละวันหนึ่งเงาร้ายก็เกิดขึ้นแก่เมืองนี้เพื่อแย่งชิงอำนาจโชกุนและณบัดนี้กระผมใครขอนำให้ท่านได้รู้จักกับยอดนินจาซึ่งจะมาพิทักษ์สันติสุขให้แก่ชาวเมืองเอโด สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุก
สวัสดีค่ะท่านที่รัก